คนนี้มาขลุ่นก่อน ว้าว นี่ ลาบสดปลาทุกคน จำไม่ได้แล้ว มีไหมลาบจ้ำ <laughs> สบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชม สบายดีสงเทงเทงเนาะทุกคน สงเทงเทงมื้อนี้กะค่อยกะออกมาหายมาหน้าคือเก้านะ แต่มีได้นอนหายนอนหน้าทุกคนเอ้ยเพราะว่าถ้าปะปันเพิ่นไทยฮุดหน้าแล้วแหละแล้วก็เฮาไปนอนบ้านสาวมาก็ออกมาเฮ็ดเวเฮ็ดการคือเก่า สงสาวๆน่ะค่อยน่ะ อันเฮ็ดเวเฮ็ดการทุกคนเอ้ยเน้งอันเน้งนำมาจับเนาะหรือว่าเฮ็ดโหอ้อมเดินนะเฮ็ดกับปะปันแล้วมีได้ถ่ายคลิปว่าพี่เขาน้องเบิ่งตอนเฮ็ดนะเพราะว่าปะปันเพิ่นฟ้าวเนาะเพิ่นฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ฟ้าวสิไปป้า เฮ็ดโหอันอ้อมเฮ็ดโหจอดแล้วก็พอดีปะปันเพิ่นน่ะไปป้าได้เพิ่นไม่ได้อยู่กินข้าวเทงนำเนาะ ก่อนค่อยสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะค่อยกะต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและกะส่งกำลังแรงใจมาเฮือคอยเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เลอห้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อๆไป เด้โหที่ชิมคอยเฮ็ดมื้อเช้านี่ทุกคนเอ้ยเฮ็ดแต่เช้าพุ่นเลยเพราะว่าสายๆละฮ้อนแดดเนาะ คนนี้เน้งแล้วเน้งนำมาจับได้ผู้ไกลเติบเลยตั้งแต่พี่ จนฮอดพี่จนฮอดสุดพุ่นเลยน่ะ โหออมเดินอันเลี้ยงโง่เลี้ยงควายทุกคนเลยฮอดยามนี้แล้วเนาะน่ะอีแม่มือเอาโง่อีละ โง่นี่มาแล้วลูกมันมีมานั่นได้มือเอาตะบ้านนี่นี่นะ เดี๋ยวค่อยละสิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้นะ ปะปันเพิ่นกลับไปป้าแล้วทุกคนเลยเป็นมือบ้านแล้วเกมเครื่องเกมกองเพิ่นไปป้านะเป็นไม่ได้อยู่กินข้าวง่ายนํ เฮ็ดโหแล้วเพิ่นก็มือเป็นฟ้าเฮ็ดโหนั่นแหละมื้อเช้านี่คอยจึงไม่ได้ถ่ายให้พี่เขาน้องเบิ่งนะ เดี๋ยวขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงเทงพวกมันนี่ แม่นไปไล่โง่ใช่ไหมเท่าบ่แม่น
สบายดี
นี่บ่แม่นมือไล่โง่เอาไปเอาโง่นั่นไม่เท่า เดี๋ยวทุกคนคอยจะเฮ็ดอยู่โคกินตอนเทงนี่นะเนาะ อาหารการกินตอนเทงนี่ก็คือปลานิ่นทุกคนเอ้ยปลานิ่นเอามาแต่เมืองซื้อมาแต่เมืองพุ่นละนี่ สีอัน เฮ็ดลาบสดมีได้กินตั้งแต่เฮิงลาบสดปลานิ่นนะทุกคน นี่เพราะว่าปลาอยู่ภายกะอยู่นอกกะปล่อยมันทันได้ใหญ่นะ นี่ ตัวใหญ่เติบไป อันนี้นะเครื่องเซอร์ลาบสุดมีอันโฮซิเคอร์แล้วก็มะเขือ เบอร์พักกะอยู่กับหยางทุกคนยังไม่ได้ออกมา นี่ กินลาบปลายานี่สิกินอันส้มกินเมงก็ไม่มีอันมาตองแล้วก็มาเด้อนำลานทรายเอามานะ เดี๋ยวอันเตรียมเครื่องก่อนทุกคนเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน เดี๋ยวทุกคนว่าสิโคปลามาปรุงน้ำซุปก็นอน้ำที่จะเฮ็ดลาบสดนะเราต้องต้มน้ำแล้วก็เสิร์ฟเครื่องปรุงน้ำ เสิร์ฟอันโฮซิเคอร์กระเทียมแล้วก็เกลือแป้งโน่เนาะ พอหม้อนี่ค่อยค้างขึ้นละเดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อน อันนี้แป้งโน่เนาะ กะ เดี๋ยววันนี้อันไปโคปลาก่อนวันนี้ โอ้หนักนี่บีมันอยู่นี่เขียวๆอยู่เห็นนะบีมา
เพื่อจะช่วย
ไปเอาแม่บัวแดงทุกคนเด้อ
จะช่วยเลย นี่ แบบนี้ได้ แบบนี้ คนกลาง เดี๋ยว อีกคือที่ต้องดูต้องกิน ไม่ได้50ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ นี่50นี่
เอามาแหกเอาซีนมันทุกคนเลย สีมัน เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอนซีนปลาก็ได้แยกเอาแล้วนะนี่ เนี่ยสีซอย ซนอันนี้มานาสีไปต้มให้น้ำซุป โอ้หมอกะหอนละ ปลาลงนี้
โอ้ยตายเลยตัวด้วย โอ้ยคุณสีเจ้า คุณสีเลย
นี่นะซอยน้อยอันนี้นะสีพักทุกคนเลย มีซอยแน่แล้วก็พักแน่ เดี๋ยวทุกคนตั้งซีนปลากะค่อยกะได้แอนโค แล้วละทุกคนเอ้ยนี่ สีตัวนี้นะสีพักก็มันมุนๆสีโซนนี้นะซอยมันเป็นต้อนเป็นต้อนเป็นต้อนเพราะว่าสีคั้นแม่มดแดงอันนี้นะทุกคนเลย แล้วก็โซนสีพื้นท้องมันนี่สีปิ้ง เฮาปิ้งถ้าไม่ปิ้งมันจะมีหอมเนาะเฮาปิ้ง นี่แต่ยังไม่ทันได้โคตรยังไม่ทันได้ปิ้งตอนนี้เนาะเบิ่งทางหม้อน้ำซุปก่อน ว้าตัวโคตรแห้งแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวก็สีปรุงก่อนปรุงแล้วก็เทาะไว้เนาะ เทาะไว้แล้วก็อันนี้ก็ค้างขึ้นใหม่ค้างเทาะไว้อันแบบไว้ให้มันเย็นนะทุกคนสีกอยเฮ็ดน้ำลาบสดนะ นี่ไอ้น้ำอันนั้นมันเนาะ นี่ น้ำลาบสดกับประมาณนี้ได้ทุกคนเลยเดี๋ยวทอดสมอนี่เว้นให้มันเย็นนะ หลังจากเทน้ำร้อนนั้นไว้แล้วแล้วก็ทุกคนเลยมาเอาปลานี่เสื้อกระซาบแล้วก็ สีคั้นแม่มดแดงนะ นี่ เสื้อกระซาบแล้วแล้วก็ นี่ เดี๋ยวสิเสื้อเกลือเสื้อแป้งโน่ทุกคนเลย กะคั้นแม่มดแดงเนาะกูแม่มดแดงเสื้อเดี๋ยวทุกคนมาเสื้อเกลือเสื้อแป้งโน่ก่อนมานี่ แป้งโน่นี่กะเอาเนาะ เดี๋ยวเอามาส้มมาคุเสื้อทุกคนนะนี่มาส้มนี่นะอีแม่เพชรเอามาเฮ้อนะนี่ ส่วนไข่แม่นี่กาสิเสื้อน้ำซุปเนาะเอาแต่แม่มัน โอ้ คุแม่มาเสื้อก่อน
เป็นไร
โอ้ยมีแม่เพิ่นรู้มีแต่ไข่
เดี๋ยวถ้าถาม นี่เดี๋ยวจะ ว่ามันจะติดต่อกันมี
โอ้ลายอยู่นอกแม่มันกันนี่ มันก้อนอยู่หลุมมูทุกคนเลยนะนี่ คันเอาน้ำกะทิมัน
ได้นะ
เอาคันจะแม่มาส้มนะมันจะสมัดกว่าเสื้อมะนาวทุกคนเลย
เดี๋ยวมีความ
เราจะคันแบบนี้นะทุกคน เวลาเขาปั้นแล้วก็ปั้นเอาน้ำมันออกนี่มันจะสมัดนะแต่พอมีทันได้ปั้นเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปปั้นก่อนปั้นแล้วก็เอาน้ำมาน้ำที่มันตกเอิ้นว่าน้ำกะทิมันทุกคน เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็น้องค่อยคั้นแม่มาส้มแล้วเรียบร้อยละ คั้นแล้วก็ปั้นน้ำกะทิมันยังดีแน่ความสมัดของมันนะคือพี่คือน้องเบิ่งเนาะ สมัดแห้งนะ อันนี้คือน้ำกะทิที่ค่อยปั้นได้ทุกคนเลยเดี๋ยวเอาไปลนก่อน โอ้หม้อบางไงน้ำกะทิน้อยๆนึง <laughs> นี่อันนี้กาท้องปลาที่ค่อยปิ้งนะทุกคนเลยพอแล้วเนาะสีพักอันนี้นะ เดี๋ยวมันเย็นก็จะพักพระไว้นี้ก่อน หมดแล้วทุกคน พอแล้วเนาะ มา ผมก่อน กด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 แห้งแห้ง ระหว่างที่ทาเฮอน้ำกะทิมันเย็นทุกคนมาซอยผักก่อนผักโบผักหอมแล้วก็มะเขือแล้วก็หัวซิเคอร์นี่เนาะเครื่องยีเซอร์ลาบสดนะ มาซอยนะมันนี่
บ้านพ่อบ้านเพื่อน รถ มันหลอกมัน นี่คือเพื่อนยังไงถึงหมดเลย นี่ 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 ของไพ่ มัน มาตากองไฟมันจะเฮินเฮินมันเห็น มันโอ๊ะนี่ มันโอ๊ะ อะไร เนี่ย มันจะเกิด มันไม่ได้คิวภาษามันไม่ได้คิว มันไม่ได้ตู่หัว มันเลอะเละ มันได้ตู่หัวก็ได้ กูได้แต่ตู่ เรื่อง อับสามนะ นี่นะ ตัวนี้นะ เลยละ ตัวนี้ไอโอ อืม
เด้ฟักโบโหหอมเครื่องปรุงที่เจออันลาบสดกับทุกคนซอยแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวอันมาพักอันนางปลานางท้องปลาที่คอยปิ้งนะก่อนทุกคนเลย มันขนาด
มัน นั่นเลย
ว้าตัวโคตรมันเลยนางปลานี่ และแล้วนะ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนทุกคนเพราะว่าเครื่องกรองข้าวกับเกมพร้อมแล้วเนาะ นี่ ปิดฝาไปสิมีหุ่นตึก เด้ ทางปลาคั้นแม้มดแดงแล้วก็ปลาภาคธรรมดา นี่เครื่องปรุงปักโบโหหอมหัวชิเคอร์แล้วก็มะเขือ อันนี้ก็ เครื่องท้องปลาที่ปิ้งเดี๋ยวเรามาเย็นน้ำกะทิเสื้อกระซ้ำนี่เนาะน้ำกะทิที่ฮารุนนะ นี่มันเย็นแล้วนะ พอดีตัวก้นกระซ้ำ เอาปลาที่อยู่พักในลงเลยทุกคนเลย ผสมข้าวเดียวนะทุกคน ขลุ่นก่อน อันนี้นะคลุกข้าวน้ำกะทินะ นี่ เริ่มเป็นแต่แซ่บแล้ว คลุกข้าวน้ำกะทิมันทั่วถึงแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำซุปที่เราเทาะไว้นะทุกคนถ้ามันเย็นนะเนาะมาเทลงแล้วก็เสิร์ฟเครื่องปรุงมันนี่ นี่อันนี้เป็นน้ำต้มน้ำซุปที่เอ็นค่อยต้มไว้ให้มันเย็นนะตอนนี้มันเย็นแล้วทุกคนแต่ก่อนเราค่อยเสิร์ฟหม้อนะอย่าหลุดน้ำกะทิแล้วก็เอาเทาะเชื้อโทเย็นละ เทลงเลย เท เสิร์ฟปลานี่เนาะ เอามักน้ำน้อยน้ำลายฉันเลือกเอากะเอา อันนี้มันเป็นลาบซุปเด้ เสิร์ฟอีก น่าจะพอดีคือว่าเพราะว่าเสิร์ฟเครื่องปรุงอีกเนาะ พอดีสดเลย อันนี้คือเกลือเนาะ นี่อันนี้แป้งนัว มาลุ่นก่อน ว้าวตัว นี่ เดี๋ยวแต่แซ่บขนาดบัดนี้ทุกคนเอ้ย หอมนะ แต่ค่อยไม่ได้ซิมนะตอนนี้นะทุกคนเพราะว่าค่อยไม่ได้กินดิบเนาะ มีแต่มันสุกคนละ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ลาบสดปลาแล้วละทุกคนนี่ลาบสดมันจะมีน้ำเนาะนี่ เดี๋ยววันนี้ค่อยน่ะไปหล่นเพื่อมันสุกก่อนอันนี้มันคือดิบอยู่ท่านที่สุก หล่นพุ่นละจังซิมน่าจะพอดีแล้วล่ะเดี๋ยวไปหล่นก่อน ขึงกระซ้ำทุกคนในหลายได้หล่นหมดนี่เลยเพราะว่ามีผู้กินดิบ ป้าทุกคน นี่ พดแล้วนะขลุ่นก่อน หอมขนาด มันสุกแค่กระเต็กหอม การพดนี่รอบหน้าก็น่าจะซิมเบิ่ง ป้าปานนี้โคตรแห้งแล้วทุกคนนี่สุกคักอันนี้อีหลอแล้วบัดนี้มึงแน่ หอมขนาดบัดเลย เดี๋ยวอันขลุ่นแล้วก็ซิมเบิ่งทุกคนเลย ป้าตัว ซิมมันก่อน มันขนาด หอนทุกคนเลย สุดยอดสุดยอดทุกคนแซ่บขนาด ปรุงก่อน ฮ้อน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  ตักก่อนทุกคนเลย
ขึ้นมาดูใกล้ขึ้นมาดู
ลูกที่
เดี๋ยวเฮ้ใช่ปะ
เตทุกคนตอนนี้ก็ตักแล้วเรียบร้อยป้าโตเป็นแต่แซ่บขนาดนี้นะลาบสดปลานิ่น น้ำซุปน้ำต้มโหมันเครื่องผสมอย่างดี นะอันแนวกินกับกันทุกคนมากระถินได้ พอดีกินเลย นี่ มากระถินอันนี้กระพักบุรพา มาทุกคนกินข้าวเทงน้ำเดียว ป้าต้มมือนี่สุดยอดเลย
ยาผสมมา
ป้าต้องกินนะ ฮ้อนอันนี้เด้ออันนี้ เป่ากันเด้อขอจ้อยเด้อ
น้ามาช่วยช่วงนี้หน่อยข้าว
เป่าก่อนฮ้อนทุกคนเลย
เออ
ค่อย
มัน
เย็นนะ
ครับ มันก็พัก เอาแม่
โอ้ย
เลย
เอา
มาต้องรูดมือ
ต้องข้าวก่อน
เบื่อพี่เลย
แซ่บบ่จ้อย
แซ่บ
ชวนชวนทำมันหอนเนาะ
อันนี้เดียว
เอาเรื่องปรุงก่อนนี่จ้ะ น้ำมากระถินกับมันเนี่ย ลาบสดต้องสด บงเพื่อบงมันนะ
อืม
ลาบจำบ่แม่เจ้านะ
บ่งชุดงานชุดจำ
เฮ้ยเป็นเวลาสดต้องสดแบบนึง
มันชุดงาน
สดได้จ้อยเอ้ย จำไม่ได้กัน มีไม่หลับจำ
อืม
นี่ลาบสด เอาผัก มาผักเนี่ยจ้อย อยู่บ่ หืม นี่บ่ มันนอก มันนอกผักอันนี้คือมันนอก
กินแล้ว
สดเอาเนี่ยนะเจ้าตอนมาสั่ง
บ่เดี๋ยวก่อน
<laughs> สูตรบ่แม่นมีเอาตอน ตอนเฮาตำลังบ่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บมาเริ่มปรุงเด้อกินข้าวมันค่อยเด้อ
กินข้าวก็เพ้อ
ข้าวก็จับป่า
ลาบ
ลาบสด
เพื่อพร้อม
<laughs> กินข้าวกับลาบปลาสุดท้ายมันก็สดพร้อม <laughs> ปลาจ้อยได้จ้ะกินข้าวก็พร้อมปลาจ้อยเลย
ข้าวกับลาบป่า ต้มปลาพร้อม
โอ้ยจะไม่ชาติที่เลยเดี๋ยวนี้จะยุบมือก็ดองนี่เด็ก
<laughs> สดปลาพร้อม <laughs> กินข้าวกับลาบปลาสดปลาพร้อมจะมาแม่นนะ สุดหลายแต่ได้บ่แม่นก็ได้
ข้าวเหนียวแซ่บ
แซ่บทุกคนเลย มาปั่นเพิ่นในวิยูนะพอดีอันโต๊ะโหไปเลยแล้วก็เพิ่นก็ไปป้าพอดีหมู่เพิ่นมาโซนเนาะเพิ่นฟ้าวไปป้าก็เลยบ่ได้กินน้ำ อีแม่เฮาละผู้
เสียบพนันมาเด้อกินข้าวนั่งเด้อ
เป่าได้ไหมเอ้ย <laughs> มีเป่ามันโละป้าได้ เก็บลิฟเก็บลิฟ ลาบสดนะต้องสดทุกคนเลย บ่แม่นเอาข้าวจำ นี่ พอเฮาเอ็ดมันเป็นน้ำเนาะลาบสดมันเต็มโบ่งเลยนี่โลด แล้วแต่ปะห่อโพด
ป้ากันหัวโลกอ่ะ
<laughs> ไม่เท่าน้ำฮ้อนโลแล้วฟ้าจะกินมันไม่ได้เป้า สดเต็มโบ่งทุกคนเลย
ลองคำใหญ่กัน
เจ็บ แม่ลองคำใหญ่นะ มันเกี่ยวในแขนไหน
อืม
แม่จอยใช่ไหมกามันชื่อมึงบอกมันยังไงเนี่ย มันเรามากเลยมันแซ่บ จอยได้เฉยจอย เด้ทุกคนหลังจากค่อยอันกินข้าวยาแล้วก็นอนพักผ่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็ ว่าสิลงไปหาเซญาเดินนี่ละทุกคนเลยพอดีน้ำกินเพิ่นมดเนาะได้ไปตักน้ำกินได้ตักก็บิได้ตักแถวหน้าค่อยนี่นะแถวหน้าค่อยกะมีน้ำสร้างเนาะแม่นหาค่อยเดาะหน้าหน้าบ้าวผู้เคยไปตักแต่ก่อนนั่นนะแต่ฝนตกดูทุกคนเลยซะคาซะแล้วแต่มันยังหุ่นอยู่ก็เลยบีได้ไปตักตอนนี้เนี่ยสิไปตักหน้าเขาอีตาพูนไกลเติบย่างไปนี่ก็ประมาณครึ่งลักมันนะทุกคนเลย นี่เอาคุนี่ไปห้าบเอานะ กับบ่แม่กับบ่จอย พี่เลอปลาแม่น ปลาใหญ่หรือปลาน้อย
ไปละ
อ๋อ มีบ่หอยกะ ปะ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  น้ำเต็มพายแล้วทุกคนมึงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพายได้ทุกคนมีแม่เธอหน้าได้หญ้าปองเลยเขียวๆนี่นะ หญ้าปองมันขึ้นตามหน้าน้ำเนาะ ตอนนี้ก็มาแม่นมาจอยก็มาฮอดละ ฝนก็ตกทุกคนเอ้ยแต่มันไม่ได้แห้งนะพอแต่ยิ้มยับยิ้มยับยิ้มยับเนาะนะ เจ๊ทุกคน นี่มองนี้แหละน้ำสร้างที่คอยจะตักกะ ป้าทุกคนมึงเนี่ย เด้ มีสองสร้างเนาะอันนี้สร้างน้อย อันนี้สร้างใหญ่ สร้างใหญ่น่าจะก็ไม่ได้สะมัน สร้างน้อยนี่ก็สะนะเดี๋ยวตักสร้างน้อยนี่ น้ำนี่น้ำเป็นน้ำดอนทุกคนเอ้ย น้ำขาวๆน้ำดินด้า อยู่หน้าก็นะมันหุ้นเลยมีแม่นดอนแบบนี้ หุ้นแบบนี้เป็นตะกินเลยนะอันนี้จะใช้ได้นะนี่ สีคู่กับสีกระโบยห้าวเดียวเลยทุกคนนี่ตอนนี้ก็ได้เต็มหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้ห้ามือทิ้ง มันตั้งมันอยู่แล้วเนี่ย ไม่ยินมันดีมัน เช็ดไปน้ำลงหน่อย เช็ดไป โอ้จะพลาดละ ตัดตรงนั้นแล้วไปตั้งน้ำกัน เดี๋ยวทุกคนหลังจากตั้งน้ำกินมาเรียบร้อยเนาะบันนี้นะมาอันพอตะกร้านะตะกร้าที่คอยตกนะพอตะกร้าแล้วก็สีเสียหญ้าเลยนี่ หญ้าแคมเพื่อหน้านี่นะมันเป็นกลางเดินแต่กลางเดินแคมเพื่อหน้าเนาะ ตกเงาใหญ่ เจทุกคนตอนนี้ก็เนาะคอยกาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเนาะกาลงมาเฮ็ดเวเฮ็ดการนะมาเซญาเซญานี่คือบีท่านได้แล้วนะ เซสำนึงสำเลอเดี๋ยวต่อไปกาสิตั้งใจเซได้เลยนะเพื่อพี่เพื่อน้องเบิ่งสักเล็กจักน้อยเนาะ แต่กาสิได้เซญาต่อไปอีก เพราะว่าเมื่อนี้นะทุกคนเอ้ยค่อยนา ตอนเช้านะอันเฮ็ดโททุกคนเอ้ยมัดโทเนาะอันเน้งนะมาจับกับบ่ปันเพิ่น ละมีได้ทายพี่เพื่อน้องเบิ่งเพราะว่าบ่ปันเพิ่นน่ะฟ้าวเฮ็ด เพิ่นอันเฮ็ดประมาณ9 โมงหรือ10 โมงนี่ล่ะทุกคนเอ้ยพอดี นำมาจับนั่นเน้งได้ประมาณด้านนึงเนาะด้านยาวเติบนะพอดีหมู่เพิ่นมาโซนขึ้นป่าเพิ่นก็เลยขึ้นป่านะประปันเพิ่นนะ นี่ก้อยกะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้กะ เฮ็ดอันนั้นทุกคนเอ้ยเฮ็ดอันลาบสดป่านะ ลาบสดปลานิ่นกินข้าวเทงมื้อนี้นะทุกคนเอ้ยกินลาบสดปลานิ่นเนาะ แซ่บได้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กะก็จบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและก็ผู้ที่ห้ามาเบิ่งคลิปคอย แต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อม ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อได้ไหมทุกคน บ๊ายบายขอตัวไปเสียยาก่อนบัดนี้